ช่วงเวลาที่ใกล้ที่ใกล้ต้องกินยา
อ่า
มัน มันจะมีอารมณ์รู้สึกแบบฉุนเฉียวรุนแรงหงุดหงิด
หมายถึงว่ายามันหมดฤทธิ์แล้วมันจะต้องกินยารอบถัดไปเนี่ยเหรอฮะ
อ่าใช่ค่ะ
อ่ามันก็จะมีอาการหงุดหงิด
หงุดหงิดฉุนเฉียวแบบ ควบคุมตัวเองไม่อยู่
อืมอืม
อ่า แล้วก็ถ้า อันนี้หมายถึงกรณีที่แบบเจอแบบอะไรที่แบบขัดใจหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ
อืมอืม
แต่ถ้าเจออะไรที่แบบว่า ดาวดิ่งดิ่งดาวดาวๆก็จะร้องไห้ไปเลยคุมไม่อยู่
อารมณ์ยังไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่ใช่ไหม่
ใช
กลางคืนนอนหลับได้ไหม
เอ่อ หลับถ้าถ้าถ้าทานยาคือหลับ
อือฮึ
แต่เมื่อคืนนี้เมื่อวานนี้คือตั้งแต่เจ็ดโมงจนจนปัจจุบันนี้ยังไม่ได้หลับเลยค่ะหมอ
อ่าฮะโอเค
เพราะว่าไปไปธุระ แล้วมันเลยเวลาทานยา แล้วก็เลยว่าเดี๋ยววันนี้ต้องมาหาหมอเลยกลัว
อ๋อ
ก็เลยไม่ทานพอไม่ทานแล้วไม่หลับเลย
อือฮึ เราเรารู้สึกว่าเราระแวงคนรอบข้างด้วยไหม
ใช่ค่ะ
ด้วยเนาะงั้นเดี๋ยวหมอปรับยาให้นิดนึง
อืม
เอ่อ หมอจะปรับไอ้ยาที่กินก่อนนอนให้มันแรงขึ้นนะครับแต่ว่า
ค่ะ
ไอ้ตัวยาที่เป็นยานอนหลับเม็ดสีเหลืองอ่ะ
เม็ดสีเหลืองอะฮะ
เออไม่ใช่ไม่ใช่เม็ดสีเหลืองแผงสีเหลือง
ใช่ใช่อ่ะ
เออตัวนั้นเนี่ยคือเนื่องจากว่ามันเป็นยานอนถ้าสมมุติว่าเรากินยาอันใหม่ที่หมอให้ไปแล้วแล้วเรารู้สึกว่ามันนอนเยอะแล้วเนี่ยไอ้ตัวยาแผงสีเหลืองก็ไม่ต้องกินนะ เพราะว่ามันเป็นแค่ยานอนหลับอย่างเดียว
อืม อ๋อ
เดี๋ยวหมอเขียนหน้าซองเอาไว้ว่าทานถ้านอนไม่หลับ นะแต่ว่าไอ้ตัวยาที่หมอไม่ได้เขียนว่าถ้านอนไม่หลับเนี่ยแสดงว่าหมอให้กินทุกวันถ้าเกิดทานตัวนั้นแล้วมันนอนหลับได้อยู่แล้วก็คือก็คือก็แค่นั้น
ค่ะ อ่า แล้วมันมันจะมีแบบหนูก็ไม่รู้ว่ามันจะดีขึ้นหรือไม่อะไรเงี้ยแต่กรณีถ้าถ้าก่อนหน้านั้นน่ะถ้าไม่ทานยา แต่เมื่อคืนเนี้ยรู้สึกว่าควบคุมตัวเองได้
อือฮึ
อ่า
ก็ถ้าเกิดเรารู้สึกว่าเมื่อกี้หมอหมอถามเราว่าไม่ดีขึ้นหรือเปล่าเราบอกว่าไม่มันก็ดีขึ้นหมอก็เชื่อว่าดีขึ้นแหละเพียงแต่ว่ายามันอาจจะยังไม่ได้
อือฮึ ใช่ไหม
พอดีก็ต้องปรับไปอีกสักหน่อย
มันยังไม่พอดีอืม
ยาพยายามกินให้เร็วอย่ากินดึกนะครับมันจะได้ไม่เพลียตอนเช้า
ค่ะ
กินข้าวได้ไหมครับ
ทานได้ค่ะช่วงนี้ทานได้แล้วก็ไม่ไม่ค่อยเศร้าแต่จะเป็นการควบคุมอารมณ์มากกว่า จะมอจะจะโมโหอะไรอย่างเงี้ย จะไปทางนั้นมากกว่าจะไม่ไม่ค่อยร้องไห้
รู้สึกว่าใช้เงินเยอะไหมช่วงนี้
มากค่ะ
มากเหรอ
ใช่
มากกว่าปกติไหม
อ่าใช่ค่ะช้อปปิ้งออนไลน์อะไรอย่างเงี้ย
เหรอ เออ งั้นถ้าอย่างนั้นหมอว่าไอ้ตัวยาต้านเศร้าหมอว่าน่าจะต้องหยุดหยุดทาน
อ่าฮะแล้วหนูจะไม่ร้องไห้เหรอ
เออเดี๋ยวหมอใช้ยาปรับอารมณ์ตัวอื่นละกัน
อ๋อ
คือไม่ใช่อะไรคือคือบางคนพอเวลาที่กินยาต้านเศร้าเขาอาจจะใช้เงินเยอะเพราะมันกลายเป็นเหมือนกับ อยากจะ
ใช่หนูมีความรู้สึกหนูอยากจะ
อยากจะซื้อของไง
ช้อปปิ้งแต่หนูไม่อยากไปไม่อยากไปเจอใครนะ
อือฮึ
อ่าฮะ มันมีความรู้สึกว่าแบบอยู่ในห้องมันห้องเราคือ safe zone แล้วแล้วอยู่คนเดียวได้อะไรอย่างเงี้ยอยู่โดยที่ไม่ต้องมีใครอะไรเงี้ย แต่ถามว่ารู้สึกเหงาไหมเหงา แต่ออกไปเจอคนไม่ค่อยได้
อ่ะเดี๋ยวลองทานยาอันใหม่ที่ที่หมอจัดให้ละกันเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ นัดไว้เดือนหนึ่งเหมือนเดิมนะ
ได้ค่ะ
โอเคอ่ะเดี๋ยวรอข้างนอกสักครู่นะครับ
ค่ะอันนี้พอดี คุกกี้มาฝากคุณหมอค่ะขอบคุณค่ะ
อ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ